ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสลมหนาวกันบ้างที่จังหวัดเชียงรายนะคะ นักท่องเที่ยวเริ่มขึ้นชมทะเลหมอกภูชี้ฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย สัมผัสอากาศต้นฤดูหนาวค่ะ บรรยากาศการท่องเที่ยวที่จุดชมวิวภูชี้ฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งในช่วงต้นฤดูหนาวปีนี้นะคะ โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติทยอยเดินทางขึ้นมาชมทะเลหมอกยามเช้า ซึ่งจากภาพก็จะเห็นว่าลอยปกคลุมหุบเขาเหนือพรมแดนไทยลาว สร้างภาพงดงามราวสวรรค์บนดินค่ะ จากจุดชมวิวสูงกว่า 1,600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นผืนป่ากว้างใหญ่และแนวเทือกเขาสลับซับซ้อนทอดยาวสุดสายตา ขณะที่แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหมอกเบาๆ ทำให้ภูมิประเทศบริเวณยอดภูเต็มไปด้วยแสงสีทองสวยงาม ท่ามกลางอุณหภูมิช่วงเช้าประมาณ 13-15 องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะ
โอ้โห บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ นายบันเทิงเครือวงผู้ประกอบการรีสอร์ทในพื้นที่และที่ปรึกษาสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่า ช่วงนี้ถือเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการท่องเที่ยวภูชี้ฟ้า ซึ่งมีจุดเด่นด้านธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวัน โดยผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างเตรียมความพร้อมทั้งด้านที่พักอาหารและการบริการ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาในช่วงปลายปีนี้
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าได้เตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการให้ข้อมูลเส้นทางและการดูแลนักท่องเที่ยวตลอดช่วงฤดูการท่องเที่ยว พร้อมจัดระบบการขึ้นลงภูให้เป็นระเบียบ เพื่อให้ทุกคนสามารถท่องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อากาศแค่ 13-15 องศาเซลเซียส มีกาแฟร้อนๆสักถ้วยหนึ่งข้าวต้มอุ่นๆสักชามหนึ่ง สุดยอดมากเลย
ฟินเลยนะคะ